นี่ครับในส่วนของ เราเองเนี่ยอย่างเจ้าพระยาลงมาเนี่ยเรา ระบาย ลงมานะครับนี่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยคือพื้นที่ในรังสิตใต้ เราก็ยัดน้ำจาก คลองระพีพัฒน์นะครับลงมาชัยนาทป่าสัก นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ย เรา รับมาถือว่าน้อยครับประมาณเจ็ดลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ ถ้าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยระดับน้ำ เกินเกินเกณฑ์ที่วิกฤตเนี่ยเขาจะต้องตัดออกทางคลองชัยนาทป่าสัก
อืม
เข้าระบบตรงนี้มาให้เรา ส่งมาให้ทางปทุมแต่ซึ่งปัจจุบันเนี้ย ทางโครงการรังสิตใต้เองเนี่ย นะครับก็จะมีการระบายน้ำเพื่อรองรับน้ำฝนในพื้นที่นะครับแล้วก็ รองรับเหนือเนี่ยเราการมีการระบายน้ำออกที่เจ้าพระยา ประมาณวันละสองล้านนะครับบางส่วนก็ออก แม่น้ำนครนายกนะครับแม่น้ำบางปะกง ก็ประมาณวันละสองล้านเหมือนกัน ก็รวมแล้วประมาณสี่ล้านต่อวันในการระบายน้ำนะครับและ น้ำส่วนเกินที่เหลือก็ระบายออกสู่ชายทะเลครับที่อ่าวไทย ตอนนี้ปัจจุบันก็สถานการณ์น่าจะไม่น่ากังวลครับ เราก็ยังมีการระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง ทุกวัน นี้ เราก็มีการ ระบายน้ำนะครับเพื่อตอนนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเราน้ำยังไม่เยอะ เราจะไม่เอาเข้าเข้าระบบทางฝั่งขวาที่มาลงปทุมนะครับเราจะผ่านเจ้าพระยาโดยตรงมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเกิดผ่านมาทำตามระบบเนี่ยตอนนี้เราก็ ทั้ง พื้นที่ฝั่งเจ้าพระยาตะวันออกตอนล่างเนี่ยจะประกอบด้วยโครงการส่งน้ำรักษารังสิตเหนือ ที่อยู่เหนือคลองสิบขึ้นไปนะครับแล้วก็มีโครงการรังสิตใต้ และข้างล่างอีกสองโครงการคือ โครงการส่งน้ำรักษาพระองค์ชัยวิชิตแล้วก็สถานวิจิตร คือสองโครงการนี้ก็จะเอา น้ำออกเจ้าพระยาเออออกขอโทษนะครับออกเขื่อนบางปะกงกับอ่าวไทย ของรังสิตใต้เองเนี่ย รังสิตใต้เนี่ยก็จะระบายออกเจ้าพระยากับนครนายกบางปะกงเป็นหลักครับ
ในส่วนของประตูละประตูระบายน้ำคลองรังสิตประยูรศักดิ์ตรงบ้านใหม่ก็ยัง
ตอนนี้พร้อมใช้งานหมดครับ
พร้อมใช้งาน
ใช่ครับแล้วก็ แต่เนื่องจาก ตอนนี้ มันมีปัญหาที่เราอยากจะฝากไว้คือเรื่องสายไฟครับพอดีมันมีการสูญหายบ่อย เจ้าหน้าที่เราบางทีก็ ระวังไม่ไหวนะครับต้องต้องรบกวนช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วยเรื่องสายสายไฟครับ ยังเลยครับยังไม่มีครับยังไม่มีต่ำกว่าเกณฑ์เยอะครับ
เปลี่ยน ถ้ามองแล้วมองในในอนาคตจะมีโอกาส ท่วม เหมือนปีห้าสี่
ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสครับ อย่างที่บอกว่าตัวชี้วัดคือปีห้าสี่มันตรง บางไทรมัน สามพัน ขึ้นไป ตอนนี้ยังไม่ถึงนะฮะตอนนี้มัน
แต่ป
หนึ่งพันสองร้อย จาก
แต่ปทุมปทุมธานีนี่ก็แถวปทุมธานีนี่ก็ก็สองพันสองพันห้าเนี่ยถือว่าวิกฤต
เริ่มเริ่มเริ่มจะวิกฤตเริ่มมา ไอ้ที่ต่ำๆนะแต่คันระบบสามอย่างที่บอกประมาณ สองจุดห้า ที่ นอกคันเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาแต่ข้างในคันเนี่ยไม่ไม่ได้ล้นข้ามมาครับ